เนี่ยรักลูกไม่เท่ากัน นั่นน่ะ อันนี้ก็ขอร้องขอเจนน่ะ บ่ให้เมียเห็นบ่ให้แต่ไอ้อ้ายเนี่ย อ้ายก็เหลืองเบิดแล้วนั่นน่ะ น้องก็เขียวปื้อๆนั่นพ่อก็บ่ฮัก น่ะดูขอแล้วน่าสงสาร ไม่เคยได้ ไม่เคยได้กินไม่เคยป้อนหนู นั่นน่ะดูตัว พ่อลำเอียง รักลูกลำเอียงมาก แล้วก็ไป ดูเถอะขออ่ะ ขอแต่พ่อก็ไม่ให้พ่อลบน่ะ ทำไมพ่อเป็นแบบนี้วะ โอ้ยทำไมพ่อไม่รักลูกอ่ะ พ่อ ทำไมถึงไม่เป็นลูกรักล่ะ ดูความอ้วนก็แตกต่างกันมาก น่ะ ดูเถอะ ดูเถอะก็ดูเถอะก็เดินตามพ่อไป ก็ดูเถอะ ไอ้ตัวนี้ก็ยังตามไปแต่ก็ไม่ป้อนดูเถอะ เวีย ทำไมล่ะ มั่งมี หันมาป้อนลูกบ้าง รักลูกไม่เท่ากันน่ะดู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  พ่อเอ้ยไปแล้ว ป้อนไม่ครบเราก็ไป ไม่น่ารักเลย ยังอาหารน้องกินจนอ้วน นั่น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  พอละพอละ กระจึงหนึ่ง นั่นนะดูตัว ไปป้อนในตัวนั้นอีกแล้ว เดี๋ยวแย่ตูดเลย แย่ตูดเลยนะ ดูเถอะดูเถอะ โอ้ยมันน่าเจ็บใจมากเลยอะ รักไม่เท่ากันมากๆเลยน่ะ ดูเถอะ นี่แม่มาละ แม่มาละแม่มาละ คุณแม่คะไปป้อนอาหารลูกสิคะ ไปค่ะ ไปเลยค่ะคุณแม่คะ อยากเห็นว่ามันป้อนในตัวเล็กไหมน่ะ แต่ แค่เห็นแค่ป้อนแวบๆ เหมือนไม่ค่อยสนใจป้อน ไปละ เห็นไหมป้อนแต่ตัวใหญ่ <laughs> ดึงหาง อันนั้นเหมือนปีกจะเป็นสีเหลืองด้วย ปีกตรงเนี้ย เนี่ย ปีกสุดท้าย เขาเรียกว่าติดพายหรือเปล่า ใช่ไหมคะ แล้วดึงหาง ทำความสะอาด น่ะนั่นน่ะเราก็มาป้อนแต่พี่น่ะมันมี ป้อนในตัวเล็กบ้างเอาลูกใครลูกมันหรือเปล่าอย่างนี้น่ะ เอานั่นน่ะนั่น ดูนะ เพนจะพามาส่ง นั่นนั่น นั่นน่ะโอ้น่าจะใช่แล้วล่ะแพนว่า แต่แม่น่ะแม่ไม่ค่อยจะกินอาหารลูกป้อนที่แพนเอามาให้นะกินแค่ครึ่ง กินประมาณ 2.5 ซีซี แต่พ่อน่ะกิน 5 ซีซี นั่นน่ะก็ป้อนแต่พี่นะลูกอุ้ยตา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 ยไหม เธอทำอะไรลูก อ๋อทำความสะอาดให้ ดูจมูก <laughs> ไอเราก็คิดว่าจะกัดลูกโอ้ยเนาะ นั่นน่ะ โอ้ยป้อนพยายามป้อนป้อนแล้ว ไอตัวพี่ก็ขวาง ใช่ไหมใช่ไหม อะไรพ่อทำอะไร พยายามป้อนอยู่ อ๋อ ไล่ตัวนั่นออกไล่ตัวใหญ่ออก แม่จะป้อนตัวเล็ก ไล่ออก ไล่หรือทำความสะอาด ทำความสะอาดให้ น่าจะเป็นตัวใหญ่ บังคับให้พ่อแม่ป้อน แล้วตัวเล็กไม่มีแรงพอ แต่พ่อเนี่ยน่าจะลำเอียงจริงๆ เพราะว่าตั้งใจป้อนแต่ตัวใหญ่ เอากวาดทำไมล่ะกวาดบ้านเหรอลูกกวาดบ้านไล่แม่เหรอ เอาไปละป้อนลูกซักงั้น อย่าบอกนะว่าเธอกวาดบ้านเพื่อที่จะไข่ใหม่ <laughs> ไปละค่ะ ไปแล้วนะ